ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเฟดกางเกงยีนของผมเองนะครับผมก็ใส่ไปเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ซึ่งเดือนที่เจ็ดนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะครับ เพิ่งมาใส่อาทิตย์หนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่ใส่อาทิตย์หนึ่งก็หกวันนะครับ โอเคนะครับผมก็มาไล่ดูจากด้านหลังกระเป๋ากันเลย นี่ครับกระเป๋า ที่จริงในกล้องมันไม่ออกเหลืองนะ แต่กางเกงมันออกเหลืองๆนิดๆนะครับผม กระเป๋าก็เฟดไปละ ไอ้ตรงนี้ก็ได้ก็ขาดหมดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสให้ดู จึ๊สโอเคนะครับผม ก็มาไล่ลงไปนะครับ ตรงหลังเข่านะครับ นี่หลังเข่าด้านซ้าย อันนี้หลังเข่าด้านขวานะครับ เดี๋ยว นี่นี่สองข้างพร้อมๆกันเลย ชิบ อ่า นี่นะครับผม แล้วก็ มาดูตรงปลายขานะครับ นี่ ปลายขา ก็เริ่มเป็นลายลูกคลื่นมาแล้วนะครับผม นี่ปลายขาด้านซ้ายมาดูด้านขวากันนะครับ ด้านขวานี่นะครับผม ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เฟดปลายขานะ ยากนะ ไม่เหมือนหลังเข่าหลังเข่านี่พอง่ายอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตัด ตัดไป ดูด้านหน้าปั๊บ โอเคนะครับผมก็มาดูด้านหน้ากันนะครับผม มาดูที่ต้นขาด้านบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ออกสีเหลืองๆหน่อย เพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ เปื้อนฝุ่น ผมใส่ทำงาน แล้วก็ใส่เที่ยวด้วย ก็มาดูตรงหัวเข่านะครับ นี่ ก็มีริมนะครับ เฟดริมนิดๆ เฟดริมรางรถไฟนะครับ นี่ขี้เกลือ ขี้เกลือ นี่ก็ขี้เกลือ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาน้ำเช็ดออกนี่ครับ นี่ก็ผมพับไปข้าวหลามตัด โอ้ขี้เกลือตรงนี้ทำไมเยอะจังวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยน้ำเช็ดออกนะครับ นี่ข้าวหลามตัดด้านนี้ แล้วก็มาดูด้านนี้อีก โอ้ยทำไมตรงนี้มันเป็นแหล่งสะสม มันไม่ใช่ขี้เกลือวะผมว่าแม่งขึ้นราแล้ววะ <laughs> ซึ่งตัวนี้ผมก็แช่เป็นสองรอบนะครับ ยังไม่เคยซักนะ แค่แช่เฉยๆนะครับ ก็เจ็ดเดือนนะครับผมก็ถ้า ถ้าใส่ไปสักปีหนึ่งมันผมว่ามันสีมันน่าจะตกหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ก็ซีดไปมากแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าซัก ผมจะซักประมาณเดือนที่ ก่อนแข่งหนึ่งเดือนนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใส่แข่งได้ไหมตัวนี้มันไม่ค่อยสวยนะ ผมว่าถ้ามันใส่ทันนะ ถ้าใส่ทันก็อาจจะใส่แข่งดู ชนะไม่ชนะไม่เป็นไรนะครับ เอาประสบการณ์นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันเดือนที่แปดนะครับ ปลายปลายเอ่อ ปลายปลายเดือนหน้านะครับ ผมจะอัปเดือนที่แปดให้ดูนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ